โอ้ยเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋าลืมกดอีกแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวบรรยายใหม่นะคะ ทุกท่านจ๋าผัดมาม่าจ้ะ ผัดมาม่าแล้วก็ใส่หอมแล้วก็ใส่ไข่ใส่ ต้นเชอรี่หรือว่าต้นตังโอใหญ่นะคะ พี่น้องจ๋าก่อนที่เราจะผัดนะคะเราก็ ไม่ยากค่ะเจียวหอมให้มันได้ที่ก่อนนะคะ ทุกท่านนะ วันนี้เราก็จะเอาไข่ลงก่อนนะคะ ทุกท่านนะ แล้วก็ เจียวหอมได้ที่แล้วก็เราก็ใส่ไข่ลงไปนะคะสองใบแล้วแต่เราชอบจะเอากี่ใบนะคะ ทุกท่านจ๋าอืม พอหอมเราได้ที่หอมขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ไข่ลงนะคะ ทุกท่านพอไข่ลงสุกแล้วนะคะ ทุกท่านจ๋าแล้วก็ เราก็ ใส่มาม่ากับเครื่องปรุงลงไปนะคะ เราไม่ต้องไปตบไปแต่งอะไรมากนะใส่เครื่องปรุงมันก็อร่อยแล้วนะคะ ทุกท่านจ๋า ใส่เครื่องปรุงของมันนะคะ แล้วก็เราก็มาผัด มันก็จะออกมาสีสันเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกท่านจ๋า สีสันน่าทานนะคะ ทุกท่านจ๋า นี่คือ ผัดเสร็จแล้วนะคะ ลืมกดอีกเหมือนเดิมนะคะ ทุกท่านขออภัยด้วยนะคะ ทุกท่านจ๋าแต่เชื่อเชื่อว่าท่านทุกท่านก็คงจะรู้แล้วว่าผัดยังไงนะผัดแบบไหนบางคนก็ชอบใส่หอมบางคนก็ชอบใส่กระเทียมผัดลงไปนะคะ แต่ครอบครัวนี้ก็ชอบใส่หอมหัวใหญ่จ้ะ หอมหัวใหญ่แล้วมาเจียวก่อนนะก็เหมือนกระเทียมบ้านเราแหละเราก็ผัดกระเทียมให้มันหอมได้ที่ก่อนเหมือนเราผัดกะเพราหรือว่าผัดอะไรทุกอย่างนั่นแหละเจ้าค่ะ ทีนี้ว่า ถ้าใครชอบหวานก็ใส่ลงไปนิดๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะให้ ผัดให้ลูกชายนะ แล้วก็ลูกชายเขาก็จะใส่เองนะคะ ถ้าเขาชอบใส่หวานนิดๆแต่ส่วนมากเขาจะไม่ชอบใส่นะคะ เอาแบบนี้เลย เห็นทีนี้ว่า เราจะทำแบบใส่ ใส่เส้น ก่อนแล้วค่อยมาผัดมาทอดไข่ทีหลังก็ได้นะคะ ทุกท่านจ๋าเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าเรายังไม่ได้ใส่ไข่นะคะ พี่น้องจ๋า เราก็กวาดมาไว้ทางนี้นะคะ กวาดมาไว้ทางนี้นะคะ กวาดมาไว้ทางนี้นะคะ แล้วก็เอาน้ำมันลงตรงนี้หน่อยนึงนะคะ แล้วก็เอาไข่ตอกไข่ลงไปนะคะ พี่น้องค่ะตอกไข่ลงไปให้มันไข่มันสุกได้ที่แล้วเราก็ค่อย พูดถึงอธิบายให้ฟังนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าเราใส่จะไข่จะใส่ไข่ที่หลังนะคะ อันนี้เราใส่ก่อนไปแล้วนะคะ แล้วก็พอไข่เราสุกตรงนี้ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาเส้นนี้มากลบอีกทีหนึ่งนะคะ มากลบอีกทีหนึ่งเอาเส้นมากลบอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกท่าน แล้วก็ไข่เราก็จะได้ออกมาสวยนะคะนอนถ้าเรากลับมาอย่างนี้นะเราก็จะเห็นไข่ที่สวยนะคะ ทุกท่านจ๋า มันก็ทำได้หลายแบบนะแล้วแต่สไตล์นะคะ ทุกท่านจ๋าแล้วแต่ แล้วแต่เราจะชอบทำแบบไหนนะคะ แต่คือผลสุดท้ายสรุปออกมาก็คือว่า อร่อยไหมแค่นั้นแหละ อร่อยก็ตามใจที่เราชอบนะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเราเป็นคนกินนะคะ เราก็รู้ว่าเราจะต้องใส่อะไรลงไปแล้วเราชอบกินรสชาติแบบไหนนะคะ ทุกอย่างก็แค่นี้ค่ะ ว่ามันลืมกดนะพี่น้องประจำเลย นี่ก็จะใส่จานมาแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะเออลืมปิดเตาปิดเตาก่อนนะคะ แล้วก็ ใส่จานนะคะ ใส่จาน เยอะนะคะเนี่ย เพราะว่าลูกชายเขาไม่ใส่เนื้อนะคะ มีหมูนะคะ มีหมูแล้วมีกุ้งนะคะ แต่ลูกชายเขาไม่เอาจ้ะ ก็จะกินแบบนี้จ้ะ ตังโอก็น่ากินนะคะ ทุกท่านจ้ะ ตังโอเราก็น่าทาน นี่ ออกมาหน้าตาก็สวยงามนะคะ เส้นของเรา เหนียวและนุ่มนะคะ ไม่ขาดนะคะ ไม่ขาดคลอแคล <laughs> ไม่เปื่อยไง พอดีพอดีนะ เปื่อยเส้นเปื่อยมากก็ไม่อร่อยด้วยพี่น้อง ไม่รู้ละชอบใครชอบมันเนาะ เราก็ว่ากันไม่ได้ด้วยความชอบมันไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องจ๋า ความชอบมันไม่เหมือนกัน นี่ออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋า สวยสดงดงามนะคะ เส้น ก็น่าทานไปอีกแบบเลย ผัดจ้ะผัด ผัดใส่ไข่นะคะ ใส่ตังโอนะคะตังโอใหญ่นะคะ ก็แค่นี้นะคะทุกท่านจ๋า บายบาย